สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีชาว YouTube และชาวแฟนเพจเด้อค่ะเด้อสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พาเขาโขกเขาปลาคือเก่าแหละค่ะ หาเห็ด มันแซ่บ <laughs> พอแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดี FC และแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านครับผม สวัสดีแฟนเพจของเราด้วยนะครับ
อีดอกเหล็กแหกมัน
ดอกแรกแห้งหมานครับ
เห็ดไข่ขาวค่ะ
เห็ดไข่ขาว
นี่แหละเห็ดน้ำยาข้าวปุ้นแล้วก็ติดใจเอ้ย
<laughs> พิกัดป่าเก่าครับ
ไม่จะขอ
ให้เจ้าของ คลิปประจำวันที่30วันเสาร์ที่30ครับกรกฎาคม65ครับ อากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ เมืองพยากรณ์อากาศ 30% พะนะ ฝน ดอกที่สองครับ เห็ดไข่ขาวเหมือนเดิม ตกมามื้อนี้ก็รู้สึกว่าป่าแทบทุกป่าครับเห็ดเริ่มหายากแล้วพี่น้อง หมู่บ้านก็ได้คุยกันกับพี่ฝนกับเจแต่แล้วว่าทางจรัสก็หายากแล้ว
เห็ดไล่ล้อแล้ว
แม่นครับมันเป็นก็ถือเป็นเรื่องปกติครับพี่น้อง
ทุกปีของเดือนสิงหาคมสิขึ้นเดือนสิงหาคมนี่สิแห้ง
แห้งแม่นแล้วก็
แล้วก็เห็ดทิ้งช่วงสิไปออกช่วงกลางเดือนประมาณนี้ก็สิเป็นช่วงเล่มๆบ่แน่เด้อค่ะพี่น้องคันแม่นบ่มีเห็ดอาจสิพาเขา ก็ไผ่
<laughs>
จังซั่น
ขอแจ้งพี่น้องไว้ล่วงหน้าครับ
เพื่อพี่น้องแบบว่ากำลังเบิ่งเห็ด
ปรับ รอมึงเห็ดกำลังฟิน
แบบ กำลังฟินๆนั่นน่ะแบบว่าจังไดล่ะคันมันบ่มีเห็ดอีหลีบ่มีเห็ดให้เล็ม
ครับ
ก็สิพาไปดุดกอไผ่ ประมาณนั้นค่ะ
แม่นครับขอแจ้งพี่น้องหลายๆท่านไว้ก่อนครับ
บ่แน่บ่แน่
อ่ะไป
เพียงแต่ว่า
เป็นตะได้บ่ดอกนี้
งามงามงาม
อันนี้เห็ดไข่เขียวครับ ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยถือก็ใหม่ก็ไหล มันนี่ก็มามอใส่คือเก่าค่ะพี่น้อง ดอกจังไรก็เอาเบิดแหละเจ้าเตะเสือไปข้างเห็ดดอกตูม
เนาะ
นั่น
ก็บ่เห็นเนาะเพิ่นอยู่ในใต้ใบไม้พุ่นเนาะ
ดีบ่ ดีบ่เหยียบ
ก็บ่แน่ดอกครับ หันบ่เข้ากอไผ่ก็สิ ขุดขี้โปม
โอ้ยจิโปมบ่ค่อยมีขวยเด้อปีนี้
แต่ว่าปีนี้สังเกตแล้วขี้โปมนี่โอ้ยพี่น้องหายากแฮงแทบจะบ่เห็นขวยเลยครับ ตามจริงก็บ่ค่อยอยากไปก้นดอก <laughs> เว้นไว้จัก2
อยากให้มันออกแม่แพร่พันธุ์
ปีก่อนขี้โปมนี่สำหรับขี้โปมครับ
โอ้ยแต่ไข่เขียว สีเหลือง
ดอกนี้ก็โอเคอยู่ครับ
ออกหลีอยู่น้ำหยาพอได้เล่มอยู่ หมานเด้อมื้อนี้
กวักมือไวๆแล้วพี่น้อง นี่หยัง
สามดอก
ที่ผมว่ามันใบหวย
เฮ็ดได้สามดอก
มาสั่น
<laughs> เบิ่งที่ละพี่น้อง
เห็นยกขึ้น3 นิ้วว่ามันใบหวยไหม โอ้ยเห็ดไข่ขาวตัวนี้อีพ่อข่อย
แม่น
สามดอก อยู่ในจอสองครับดอกที่สามเพิ่นอยู่ไกลหมู่โพด
เมื่อวานบ่ทันเป็นตุ่มเป็นตีมเลยจุดนี้ก็ยาง
บ่
สงสัยเป็นตุ่มต้นช่วงบ่าย
แม่น นี่ดอกตูมดอกนี้ก็งามครับผม
อู้ขายาวเนาะ
โอ้ขายาวดี
ไข่ขาว นี่ฮะพี่อีก โอ้ บ่แม่นแบ่งคนละครึ่งละได้นี่
เหลือแต่ต่อ
เออ <laughs> แข็ง โอ้
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นละ นั่นละนั่นละ
เห็ดขาว เบิ่งนี่ปกติปีที่แล้วนี่ดอกใหญ่แฮงแฮงแฮง
ดอกใหญ่หลายกว่านี้อีก
แม่น
เร็ว เร็วมามามา
ไข่เขียวไข่ขาวไข่เขียวไข่ขาว
เอ๊ะดอกนี่ไหม
อี
เอ๊ะ
อากาศหูกำลังง่อยไหม
อุ้ย อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอิ่มอิ่ม
<laughs>
พออิ่มก็อิ่มก่อน เย็นเย็น ขอเด้อครับ โอเค อ๋อตุ่มตุ่ม
หนึ่งมุม
สวย
โอ้ตัดไปพอดีเลย
อันนี้แม่นมัน
ใบไม้จังสีว่ะ ใบไม้ดอกไม้เออขี้นก
นะ โอ้ก็คือกันคักอุบัติเนาะ อ้าวสวยๆอีกแล้วครับ
โอ้ย หยาดกันเนาะ
ธรรมดาครับป่าทางนี่นี่อุดมสมบูรณ์ครับ เอ๊ะจัดแจงสถานที่ไว้เรียบร้อยแล้วครับ เก็บเลยครับ ไปพุ่นอีกดอกนึงมา
ยาวไปยาวไป
ต่อเนื่องเลยครับ
ไป ถือเลี่ยเลยนี่
ถืออยู่แล้ว
นี่อันแม่งกระสาบปลา
นี่ แมน
เห็นบ่ถากกันพอ
เป็นเรื่องปกติครับบ่เป็นหยัง
เรื่องเสียงบ่ล่ะ
ดูดครับมานี่พี่น้อง เออ โอ้ย
โอ้ ขาลงยางเลย
ลุ้นกันพี่น้องว่าดอกนี้สิได้บ่ โอ้ได้ครับได้ แข็งดีอยู่ ฮะ
แม่หาอยู่ฟังสุด
โอ้อ่ะเอาดอกนี้ก่อน
เพื่องามแข็ง
คนกับเข้าป่ามาเรื่อยๆแหละครับพี่น้องการหาอยู่หากิน หา เก็บเลยครับ เห็ดนาแลครับ อุ้ยตกใจ มา
ดอกบานๆสองดอกโอ้ขี้กระดังเห็ดไข่ขาว
น่ะ
แมงมันกินปีนท้องปีนไส้
เอาเก็บไว้ก่อน
โอ้ หลังแดกค่ะ แซ่บ
แม่นเอาดอกนี้มัน เก็บเลยครับเก็บเลยเก็บเลย
ฟันหน่อยบกบกเอาโลด
เอาเก็บไปเรื่อยๆครับณตอนนี้คนเริ่มเข้าป่าหลายแล้ว
เร็วไปก็ได้แหละ
<laughs> ไข่เขียวอีกแล้ว ถุงสวยครับ ปัจจุบันนี่การหาเห็ดนี่พี่น้อง เปรียบเสมือนธุรกิจเลย แข่งขันกันสูงอีหลีครับพี่น้อง
บางคนเพิ่นก็
แม่นครับ
ถนัดไปกลางคืน
เขาป่าก้อนได้เปรียบครับ <laughs> โอ้ผมว่ามันธุรกิจคักๆเลยล่ะ
ชีวิต
แม่นครับแข่งขันกันสูงซะเหลือเกิน
งานก่อนกินข้าวเช้าได้เด้อ
แต่ซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานแล้วล่ะครับ
แม่น
เก็บเลยครับเก็บเลย
ดอกน้อยน่าเต็มแค่นี้แต่ดอกน้อย
แม่นนะหันดอกน้อยนั่นเต็มแต่สรุปแล้วมันได้หลายที่หันมานี่
โอ้พิกัดโอ้ไอ้นั่นแหม
พิกัด
น้ำหนักสุดยอด แล้วก็อีหยังก็เขาเอิ้นว่า
หนัง
คุณภาพ
ว่าคุณภาพดอกน้อยมันสุดยอดอยู่แล้วดอกตูม โอ้ยดอกนี้ไหม มีอีกบ่
บ่
นี่อย่างนั้น
แล้วแต่ดอกแต่แข็งเลยนี่ดันแบบดันขึ้นจากดินแต่ถือกินขา
น่ะ เอา ขาสรุปเห็นอะไรแล้วครับ <laughs> อะไรตามมาที่หลัง <laughs> ไข่เขียว ส่วนมากพวกผมก็จะได้แบบนี่แหละครับสภาพแบบนี้แหละพี่น้อง
ก็สิได้คือกันนั่นแหละอันนี้มันถากมันหลาย
แม่นบ่
มันยังเงาใหม่
สงสัยสาวเจยพอไปทางบุญพี่น้อง บอกให้ผมเก็บเอา ตามไปครับ
หยุดได้นี่
ห่วยเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาโอ้ย ว่าจะเอาเห็ดน้ำผมก่อนน่ะนะ
มันถือกันนี่
เอ้า ทั้งหมดแดงมานี่อย่าจื้อ นะ
เครือ เสื้อนะขาดเบิด
ฮอดแล้วมันนี่พี่น้องเอาเก็บเฮ้ยเร็วๆมดแดง
เอ้ย โอ้ห่างหมดแดง ขอบคุณทุกคำอวยพรเด้อค่ะพี่น้องที่อวยพรให้สาวเจยหากินมัน
อวยพรทุกมือครับขอบคุณครับ สาธุ
หมานชุม
มันหมานเช่นกันครับ ตุ่มไข่ขาวครับ แน่นๆ
มาพี่น้องมา
สองดอกนี่ต้น
มันดึงโค้งใหม่ออกให้แน่
เดมือมาพี่น้อง เดมาอีหลีแตกสะอันซะล่ะ
แล้วก็บ่หานดี
เดมาอีหลีผมก็ดึงแขนไว้เลยแล้วไว้ทกขึ้น
มาเอา
อยู่ใส่ละเห็ด
อยู่เดี๋ยว โอ้ยแนมเห็นแต่เสาอากาศ
ใส่
หลังคาหายหลังคาถือกิน
อุ้ย พายุเข้า
นี่เดี๋ยว
พัดหลังคาปิว
นี่ ผู้ เนาะ
เหลือแต่ตัว อ้าวดอกนี้ก็ได้ครับพี่น้อง
มือบ่ถึงเลยนี่
บ่ถึงเดี๋ยวผมจับเอง นี่ไข่ขาว
โอ้ หวาน
ผึ่งหวานครับ อันนี้ยังนี่ดินไข่
ไข่
ตัวนี้
โอ้
ไข่แน่อยู่
ไข่แน่อยู่เดี๋ยวอย่าพึ่ง
ใส่
นี่ ไข่แน่อยู่
ต่อก็เอาเสาก็เอาครับเอาเบิดละ
กันแข็ง ดอกนี้คันบ้านนี่สุดยอดเลยเด่น
ใหญ่เด้นี่
ไงเบิ่งแต่ขา
มึงขาโหลดพี่น้อง
ที่ว่ามันเหม็นนี่มันเหม็นต้นนั่น
ใส่
นี่
บ่แน่ใจครับ บางเทื่อก็อาจจะเป็นกลิ่นระเหยของต้นนั่นต้นพันธุ์ศาสตร์จังซี่แหม
บ่แม่นต้นพันธุ์สามันสิหอมแบบเมาๆอันนี้มันหอมแบบฉุนๆนี่ต้นนั้นหอมดอกเหม็นอันไปหี
น่ะ เหม็นเหม็น เหม็นคืนเหม็นหึ่น <laughs> ฮิว ดอกใหญ่
ให้จังได
นี่ครับ ใหญ่แล้วเนาะ
โอ้
ใหญ่ใหญ่งาม
ให้งาม
งามครับงามคือเก่านั่นล่ะ จังไดก็งามหมดนั่นล่ะจังไดของมักเนาะ นี่
ป๊าดดอกงามสมบูรณ์แบบบ่มีอีหยังต่อยเลยเดี๋ยวรุ่นตัวนี้ก่อนนี่
สองดอกครับพี่น้อง สองดอกงามๆเลยเอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตนั่งเก็บเกียบจักหน่อยก่อน เอาเก็บ
กระดูกโอ้ยเบิ่ง
สมบูรณ์แบบครับบ่มีหม่องติเลย
มันยังเลีย
นางสาวไทยเลยดอกนี่ โอเค ไปนำไปเอาอีกครับ
นั่งดีๆผ้าขาดดากเบิดล่ะ
บ่ว่าแล้ว
โอ้ ถือแขน
ได้บ่น่ะ
ได้ เห็นแต่จังซี่
ตามจริงผมอยากเฮ็ดคือจัง พี่น้องชาวเหนือที่เพิ่นเฮ็ดนั่นแหม
เฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดอันเห็ดเน่านั่นแหม เฮ็ดแล้วผมมังบ่กล้าผมย้านมันเน่าอีหลีนะ
ย้านมันเสียของ
แม่นครับย้านบ่เป็นคือจังอันเพิ่นเฮ็ดนั่นแหม เพิ่นเฮ็ดนั่นบ่เสียครับหอมคักกว่าเก่าอีก หอมแห้งแซ่บ ก็อยากฮู้สูตรอยู่ครับพี่น้อง ท่านใดฮู้สูตรคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับเด้อ สวยๆอีกดอกครับ
แล้วจะดอกบางเวิ้ง30ดอกเลยนี่30กว่าดอก
ก็ออกเรื่อยๆแล้วครับ
มันสิออกเรื่อยๆอยู่
แม่นทางออกหน่อยลง
โตหนองหลามันดอกมันสิน้อย
แม่น เลย เอารู้สึกว่าสิหมานก่อนกินข้าวอีหลีครับ นั่นสังเกตกับตา สวยงาม
มื้อนี้อาจสิได้ EP เดียวเพราะว่าสิลบไปซักมุ้งซักแพรห่ม เน่าแห้งแล้ว
ข้าหาแต่เห็ด
แม่น
ตามจริงก็ซักทุก4 วัน
บ่เด้อ
มันนี่ว่ามันฟาดไปอาทิตย์พุ่นติ
เป็นเดือน2 เดือนแล้วจ้า
น่ะ
เน่าอยู่เรื่องจริง
ไปจักแล้วมันก็หอมอยู่บ่เศร้าอยู่ไหม
ไผเขาให้ซักดูมุ้งมันสิขาด
ขาดก็ซื้อใหม่
ตะโดยนะ2 ปีซักเทื่อนึง
เมื่อย เป็นหยัง
ผู้ใดมาตีเฮ็ดนาแหล่ถิ่มเพิ่นว่าแต่เฮ็ดเบื่อ
นะ
ของแซ่บเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นก็แซ่บคือ
เพิ่นอาจสิบ่กินมั้ง
บ่แม่นดอกเพิ่นบ่ฮู้บางเทื่อรูปลักษณะเห็ดนี่มันสิมีสีอยู่หน่อยหนึ่งต้องเบิ่งดีๆ
บางดอกบ่แหล่เลย
แต่สิเป็นเห็ดไข่ก็มีไข่เห็ดไข่ อุ้ยเห็ดไข่ขาวเรียนแถวเล็บแสบเมื่อวานมาบ่ได้เปิด
ใส่ผมเพิ่งจอดรถว่างั้น มีหนีพอเอ้ยดอกไหนจะมางามคักงามแน่คักแท้
โอ้ย เห็ดไข่ขาวแม่พี่น้อง
นี่
โอ้ยเป็นเสือเกิดอยู่นี่เด้อหลายคือเก่าเอ้าพี่
ผมไว้
ยาวมาเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยว
เนี่ย
อีหยังล่ะโอ้บ่แม่น พี่เบิ่งติล่ะ เบิ่ง
ไปเลย
เบิ่ง พี่น้องเป็นไปได้จังใด
ป๊าด ออกเป็นตับเป็นตับเลย
พี่
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าหลายจังน้อยพี่น้อง
เห็ดไข่ขาว
เก็บเลยครับ ใจเย็นใจเย็นดอกมันสิแตก เฮ้
ระวังเด้อระวังกล้องกล้องสิมือสิถือกล้อง
เธอก็แนมกล้องนำตัวเนาะ เฮ้ จักดอกเหรอฮะ
สี่ละห้าละ
สองสี่
อันนี้ห้าตัวนี้
ห้าหกหกหกดอกนี่หก
ห้าแล้ว นี่ห้าบางหนึ่งแฝดสองเฮ้ยบางนั้น
กาแฟสองอุ้มนี่สาม
ก็เป็นหาว่าจะไปหกได้จังได
น่ะ
เออนี่พวกสิมาหก
ก็ความว่าอยากได้หลายนี่แหละเลยเอิ้นได้นับหลาย
นะ นับหลายอันนี้ หยัง หกดิอุ้ยนับเอาเถอะพี่น้องเอ้ย คุณแม่คุณพี่คุณป้า
โอ้ป้าเรานับให้ทุกมือเด้ อยู่ภูเก็ต
นี่ เบิ่งนี่เป็นแต่เสียซ้อนบ่ยังมีดอกซ้อนดีอยู่
เน่าครับ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เบิ่ง นี่แหละเป็นเน่าแน่ก็ดีคือกันเพราะว่า
โอ้เน่าละดีแล้วครับ
ตัวดอกดีก็มี
เพราะว่าเราไม่ได้กินแค่วันนี้วันเดียว
แม่น
เรากินหลายๆปีกินนานๆ
เห็ดไข่ขาวเด้อค่ะเบิ่งเดี๋ยวนี่
พูด ยาวเหยียดลาดฟาดไปเลย
มันสิได้ซักบ่ละอัน แค่ห่มกับหมุงนี่
ซัก
กำลังมีแดด
เขาก็อย่าเอาโพดเอาเหลียอะไรเนาะ
กำลังมีแดดเนาะ เบิดยังปียังเห็นบ่ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แม่นไปจะได้ ปน มีน้ำยากับปุ่นอีกพอก่อน
เปลี่ยนเมนูใหม่เนี่ย
ต้มยำน้ำข้นก็แซ่บ
ใส่เบิดยัง
เบิดแล้ว เท่าที่แม่เห็นเบิดแล้วเดี๋ยวหาใหม่
พูนแล้วสิแม่นหยัง
เออ
เอ๊ะ
อี
ข้างเงาไม้นี่ละ
อุ้ย เออ
ไข่ขาวล้วนๆ
บดสิหมานบ่ยาก
พอ ให้มึงอีกรอบ
เกี่ยมห้องเลย อัพแอ เปิดผ้าม่านกลางพี่น้อง
รุ่น
พี่น้องพี่น้อง
รุ่นกันรุ่น ดอกคือเป็นอ่อนๆบ่ได้ครับ
อุ้ย นี่แหละเขาไปเฮ็ดเห็ดเน่า เห็ดเน่า เน่า
ฮะบ่ได้บ่เป็นหยังครับบ่เสียหาย
อ่ะจบ EP แรกวันที่30ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวก่อน พี่น้องถามว่ามากินข้าวอยู่ทงอยู่ทาคือมีถ้วยห่อมานำค่ะ พกมานำเอาไว้ใต้เบาะนี่ มันหมานเลยลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตัดใจบ่ได้ก็เลยว่าคันลองเบิ่งคันหมานก็คือหมานคันได้น้อยก็มันอาจจะเป็นหน้าที่ที่สั่นจังซี่นะ นี่ห่อข้าวมากิน น้ำยาข้าวปุ้นเหลือซ้ำนี่ ฮะแล้วก็มีปิ้งไก่อยู่ ลุย